สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็ยังอยู่ในบ้านตุ่มแย่เนาะซึ่งหลังจากที่แบบช่วยให้พี่น้องได้เจอกันเนาะก็คือเป็นเฮือนข้างๆเนาะแล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็เลยได้มาฮู้อีกครอบครัวหนึ่งก็เป็นครอบครัวที่ว่าขาดการติดต่อจากญาติพี่น้องก็คือเป็นอ้ายแท้ๆแม่นบ่
แม่น
เป็นอ้ายแท้ๆเนาะซึ่งอยู่ทางเมกาข้อมูลคร่าวๆก็คืออยู่รัฐเท็กซัสเนาะแล้วก็เปิดร้านเสริมสวยเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งข้อมูลละเอียดเนาะนำน้องเพิ่นที่ว่าให้ทิพย์ช่วยตามหาอ้ายเนาะเดี๋ยวเราจะไปลมกับเพิ่นว่าข้อมูลอิหยังที่ไปที่มาเป็นจั่งใดเนาะแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็สิช่วยให้เพิ่นได้เห็นญาติหรือว่าได้เห็นอ้ายของเพิ่นเนาะทุกคนเดี๋ยวไปลมกับเพิ่นเลยซึ่งตอนนี้เนาะทิพย์ก็อยู่กับอ้ายน้องชายเนาะน้องชายของเพิ่นแล้วก็มีรูปเนาะจะเป็นรูปมีรูปเป็นตัวอย่างให้เบิ่งเนาะแต่ว่าจะให้เพิ่นแนะนำตัวเองก่อนว่าชื่อหยัง
แม่นฮะ
ชื่อหยังแล้วก็อ้ายชื่อหยัง โดย
ชื่อของอันน้องเองก็แม่นว่าชื่อท้าวบุญชู
บุญชูนามสกุล
นามสกุลลาดชมพู
ลาดชมพูเนาะอยู่บ้าน
อยู่บ้านตุมแย
ตอนนี้อายุ
มาเอาเมียอยู่บ้านตุมแยนี้แต่กี้หันอยู่บ้านเกียงปูนบ้านเกิดหัน
โดยโดยอยู่บ้านแก้วปูนแล้วมาเอาเมียอยู่บ้านตุงแย่เนาะ
อยู่บ้านเกียงปูนมาเอาเมียอยู่บ้านตุมแย
โดย
ก็หลายปีแล้วแต่มานี่
อันตอนนี้อายุจักปีก็
อายุวาง50ปลายนี่แหละ
50กว่าเนาะแล้วอันน่ะมีพี่น้องนำกันจักคน
มีพี่น้องนำกัน9คน
เก้าคนโดยมีไผแหน่
ผู้ที่หนึ่งก็คืออ้ายกำ
โดย
ก็อยู่เวียงแล้วก็อ้ายพันธุ์ผู้ที่สองอ้ายพันธุ์ผู้ที่สามแล้วก็เอื้อไต้
เฮ็ดได้เนาะโดย
แล้วก็เอื้อไต้แล้วก็อ้ายตันหากตายเอาบ่
ตายก็เอาหมดเพิ่นจั่งได้จื่อ
อ้ายตัน
โดย
ตายแล้วผู้นี้แล้วก็เอื้อพันธุ์
ตาย เออพัน
ก็ตายแล้ว
เออ
แล้วก็เอื้อเต็ม
เออ
เอื้อไต้
เออโดย
แล้วก็เอื้อตาล
ตาลโดย
แล้วก็อ้ายผู้ที่นี่แหละผู้ไป
อ้ายที่ไปเนาะ
ที่ไปนี่แหละ
อ้ายผู้ไปน่ะชื่อหยัง
ชื่อวัด
วัดนามสกุลหยังเกาะเมื่อกี้นะ
นามสกุลลาดชมพู
ลาดชมพูเนาะแล้วอันนั้นเพิ่นไปอยู่เพิ่นไปจั่งใดเกาะที่แรกไปแนวใด
เพิ่นไปแต่ข่าวอันพวกอันนี้เข้ามาแล้วในตอนไปหันละ
ไปนี่ไปปีใด ก่อน 75บ่
ไปเหิงละได
อืม
ส่วนระยะ76นี่แหละ75 76นี่แหละ
อาๆไปแต่ช่วงปลดปล่อยเนาะ
ปลดปล่อย
โดย อันแต่ว่าติดได้ติดต่อกันอยู่ตอนนั้นแม่นบ่
ตอนนั้นหลังจากไปได้หลายปีแล้วจนจะเข้า 7-8 ปีพุ่นใด
อาๆ
แล้วจังได้อันผู้นี้จังได้ติดต่อและมาหาพ่อหาแม่
โดย อา หาพ่อแม่โดย โดยแล้วอันน่ะแล้วเฮ็ดจั่งใดคือได้แบบได้ขาดการติดต่อกันอีกบัดนี้
บัดนี้หลังจากหันและบัดนี้แล้วก็ติดต่อหาพ่อแม่แล้วก็ได้ บนอันนั้นแล้วก็มาหาเอื้อยหาน้องแล้วก็ได้บนอยู่บนหยังแล้วก็โทรมาหาเอื้อยหาน้องแล้วก็ติดต่อแล้วก็
โดย
ให้ทางนี้เฮ็ด บัตรมีหยังแหละติดต่อแล้วก็มาแล้วรับประกันนะ
โดยๆ
ให้แล้วจังได้มายามเอื้อยน้องอยู่ทางนั้นเวียงจันทน์พี่แล้วเอาพ่อเอาแม่ขึ้นไป
อา เอออาๆ
แล้วต่อมาแล้วก็ ต่อๆเลยจนว่า มีได้เงินได้คำมาให้พ่อให้แม่แล้วไล่เป็นเงินเดือนให้เดือนหนึ่งสุดนั้นหั่นเดือนหนึ่ง500ดอลแม่กับพ่อหั่นเดือนหนึ่งละ1,000ดอล
เออ เออๆ อาๆ
ผากมาให้พ่อกับแม่แต่ละเดือนละเดือน
โอ้
หลังจากอยู่ต่อมาน่ะได้หลายปีแล้วบาดนี้ ก็เลยพ่อก็เลยตาย
อาพอตายเนาะ
พ่อตาย ก็ยังผากเงินมาให้อยู่เพราะว่าแม่ยัง
เออๆ
และได้ 2-3 ปีมาอีกแม่ตายอีกบาดนี้
เออ
แม่ตายแล้วบาดนี้ รถหยุดบาดนี้เงินคำก็รถบ่เห็นบาดนี้ก็บ่ได้ผากมาให้
เออ โดย
บ่ได้ผากมาให้แล้วบาดนี้น้องเองก็เจ็บโซ่แล้วบาดนี้ผู้เจ้าของนี่เจ็บโซ่ก็
เออๆเออแต่ก่อนน่ะเพิ่นฝากมาให้แม่แล้วก็ปันให้อ้ายนำแม่นบ่
ติดต่อ ปันให้อ้ายเอื้อยคันทาว่าสิให้ไผแล้วผากให้ผู้นั้นโลดนะเรื่องเงินนะ
อ๋อ อาเอิ้นพ่อเนาะ น่าจะรุ่นพ่อที่โดยๆอาเออแล้วก็ปันกันแต่ตอนนั้นบ่ได้เอาเบอร์เอาหยังกันไว้บ่
เบอร์โทรเบอร์หยังหั่นให้หมดอยู่นำเอื้อยนำอ้ายอยู่กะเวียงผู้เอื้อยอ้ายเอื้อยเป็นผู้เอามาส่งให้เงินคำก็ได้ผากมาทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเด้
อ๋อ อาๆๆๆเออ
เงินก็ได้
โอ้เพิ่น
และบัดนี้
โดย
และเป็นอันเบอร์โทรเป็นหยังหั่นแต่ก่อนหั่นได้เดี๋ยวนี้เสียแล้วจักอยู่ไสนะอยู่ไส
เบอร์เสียเนาะ
บ่มี
เออ
จักไว้ในไสเอาอยู่ในไส
เออ
เงินมาให้ก็มีแต่หลานมาส่ง
อา
คันพาก็มีแต่ติดต่อมาหาหลานอยู่ทางเวียงแล้ว
อาๆ
เวียงแหละบัดได้แล้วหลานแพ็คมาให้
อา
แต่มาอยู่ในนี่นี่แพ็คมาให้คือ2เทื่อ3เทื่อนี่แหละเนาะ
สามเทื่อ
แพ็คมาให้
สองเทื่อ
ไปพบ2 เทื่อ
อ๋อ โดยบ่ได้ขอเบอร์โทรนำหลานบ่
เขาบ่ให้
เบอร์โทรเขาอ่ะบ่มีเขาอ่ะมีแต่เราอยากให้เราให้โลดเราโทรมาแหละมันบ่ได้เขาว่า
อ๋อ
คันเว้าแล้วยันเขาบ่ให้นะลูกหลานอยู่ทางเวียงนะ
เออๆๆเออๆๆ
บ่ให้คันเว้าเบื้องหนึ่ง
อืม
นะ
ปีสุดท้ายเราก็โซ
แต่ว่าเพิ่นมีแต่ว่าพี่น้องทางเวียงจันทน์นี่บ่เอาให้เนาะ
เออ
อ๋อก็เลยแบบอันน่ะเพิ่นก็เลยแบบอันน่ะพอดีเห็นทิพย์เนาะที่ช่วยอันครอบครัวข้างๆนี่แล้วเพิ่นได้เจอญาติพี่น้องที่โอ๊ยอันนี้ก็ขาดการติดต่อกันมาโดนคือกันหลายปีเนาะแล้วก็เลยได้พบกันนี่แหละเพิ่นก็เลยแบบมีความหวังอยากอันเจออันน่ะเจออ้ายแท้ๆเนาะอ้ายวัดเนาะอ้ายวัดอันน่ะอิหยังก็บัวชมพูบ่
เออ ลาดชมพู
ลาดชมพูเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปเนาะให้เพิ่นเบิ่ง
เออเป็นหูของอ้าย
อันนี้ก็เป็นรูปของอ้ายเพิ่นเนาะนี่
นั่น
อุ้ยมือดำๆ <laughs>
<laughs> คือกันนะ
จับดิ
จับรถจับนะจับเยื่องคืนเฮ้ยอันนี้ก็ฮู้
<laughs> มือดำ อันนี้ก็
นี่ก็รูปนี่อ้ายนี่เด้นี่
อันนี้เป็นรูปอ้ายเนาะอ้ายแท้ๆถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้เพิ่นจะประมาณจักปี
อ้าย อัน อายุนะ
โดยอายุของเพิ่นนี่
ว่าแต่น้องก็ยัง50ปลายก็สิประมาณ
50 กว่าประมาณเกือบ50-60เนาะ
ห้า เกือบ50-60พู้นแหล้ว
อืม50-60ปีเนาะซึ่งข้อมูลคร่าวๆเพิ่นละแม่นอันที่อันน่ะอีพ่อรู้แล้วอยู่ไสเกาะ
ขึ้นฮอดอ้ายอยากว่าว่าสิเลย
บ่ข้อมูลที่เพิ่นเคยอยู่หั้นอยู่รัฐอัน
อยู่รัฐ เท็กซัส
เท็กซัสเนาะ เท็กซัสอืม แล้วก็มีข้อมูลตัวใดอีก อันเพิ่นอยู่กับอันคนฝรั่งแม่นบ่
คนฝรั่ง
เอารูปให้เพิ่น
อยู่กับคนฝรั่งนี่
อ่า
เป็นอ้ายฮักอยู่หัน
โดย
หมู่เพิ่นอยู่นี่
เป็นอ้ายฮักเนาะแล้วก็ได้ยินว่าเพิ่นเปิดร้านเสริมสวยบ่
ร้านเสริมสวยหันตั้งแต่ไปอยู่
อ๋อเออๆ
พุ่น
แต่ว่าตอนนี้หั้นบ่รู้ว่า ยัง
จักเป็นแนวใด
ยังเป็นจั่งใดโดย
จักเป็นแนวใดจักอยู่แนวใดหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
โดย
ขาดการติดต่อลูกหลานก็ว่าติดต่อบ่ได้
ขาดการติดต่อ แต่ลูกหลานก็ว่าติดต่อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ติดต่อมาทางลูกทางหลานจึงว่าทางนี้น้องผู้เป็นนั่นน้องนี่อยากติดต่อหาอ้ายผู้อยู่จัก
โดย
อยู่ในใดเป็นในใดเศร้าแล้วบ่เจ็บเป็นหั่นก็ได้หรือว่าในใด
อืม
ส่วนน้องอยู่ทางนี้นี่บ่ทันบ่ฮู้นะอยากสืบ
อ๋อ
เบิ่งว่า
ข่าวมาสืบ
โดย
สืบข่าวเบิ่งว่าอ้ายนั่น
ข่าว
ยังอยู่บ่หรือว่าในใด
ยังมีชีวิตอยู่ก็อยากให้อ้าย
โดย
ก็
อืม
คันว่าอ้ายได้ฮู้จักแล้วก็อยากให้อ้ายหันติดต่อมาหาน้องแหน่
โดย
อยู่ทางบ้านพี่เพราะว่าก็คิดฮอดอยู่
โดย อันนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะซึ่งทิพย์ก็ตั้งแต่มาเฮ็ด YouTube ก็อันจึงได้เห็นว่าช่องทางออนไลน์นี่สามารถเฮ็ดให้คนที่บ่ได้เห็นกันโดนก็มาได้เจอกันเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังเนาะที่เพิ่นก็อยากเจอญาติพี่น้องอยากเจออ้ายแท้ๆเนาะที่ว่าจากกันไปโดนแล้วก็บ่ได้ข่าวคราวบ่ได้ติดต่อมาเนาะซึ่งตอนนี้อ้ายป่วยอันอ้ายว่าเป็นหยังเกาะ พ่อเนาะ <laughs> ว่าเป็นหยังเกาะ
ขอบุญสู้
พ่อบุญชู
เป็นหยังก็คือว่าบ่สบาย
เป็น
เออเราเป็นสายลงห้าง
ใส่ ลงหำเป็น
เจ็บ
อ๋อ
เจ็บแอว
แอว
อา โดยคันน่ะนะคันสมมุติว่าเพิ่นติดต่อมานี่เนาะอันน่ะมีเบอร์โทรบ่หรือว่าให้เพิ่นติดต่อมาทางนี้ก่อนเนาะให้เพิ่นติดต่อมาทางนี้ก่อนแล้วก็สามารถเอาเบอร์โทรให้ได้เดี๋ยวเอาเบอร์โทรอีพ่อไว้เลยก็ได้มีเบอร์โทรบ่
เออ
อันเบอร์โทรอันโทรธรรมดานี่ได้
แม่นๆมีเบอร์โทร
คันโทรไปหาลานก็มีแต่เขาว่าติดต่อบ่ได้ติดต่อบ่ได้
ลาดชมพู
อ๋อโดยๆ
บางได้นี่ก็โทรเพิ่นเป็นตอนนั้นก็โทรเขาว่า
เท็กซัสเนาะ
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาหลายเดือนหลายปีแล้ว
อันน่ะชื่อขอชื่อเพิ่นมาอีกกันแหน่ ชื่อ
ชื่อวัด
วัดเนาะ วัดลาดชมพูเนาะ
ลาดชมพูนามสกุลอันเดียวกัน
แล้วก็ผู
เออ้
ฝรั่งชื่อหยังเกาะ
บ่จักชื่อเด้ผู้ฝรั่งนี่บ่จักชื่อ
บ่จักชื่อ <laughs>
ฝรั่ง
อืม อันน่ะเรามีหมู่อยู่เมกาเดี๋ยวสิให้เพิ่น เช็กให้ ลางเทื่อเพิ่นอาจจะรู้เนาะอ๋อท่านผู้ชมอันนี้ก็ถ้าแบบเป็นไปได้หรือว่ามีผู้ใดที่ว่ารู้จักคนในรูปหรือว่าอาจจะมีเบาะแสที่สามารถติดต่อได้ก็ขอฝากพี่น้องเนาะช่วยไลก์ช่วยแชร์คลิปนี้หรือว่า แชร์ไปหาคนที่แบบเป็นคนลาวนำกันที่ว่าเพิ่นอาจจะรู้จักอ้ายของเพิ่นและอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นได้รู้จักหรือว่าได้มาเจอกันหรือว่าได้มา ได้ร่วมกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้ก็ขอฝากความหวังไว้กับพี่น้องเนาะก็หวังว่าจะได้พบพี่พบน้องได้พบอ้ายเนาะก็อันน่ะขอฮ้องเนาะทางพี่น้องบ่ว่าจะเป็นอัน FC ที่อยู่ทางใดที่อาจจะอยู่ในอเมริกาเนาะอาจจะช่วยไลก์ช่วยแชร์ขอฝากเนาะพี่น้องก็หวังว่าคลิปนี้จะเฮ็ดให้สองคนได้มาเจอกันก็ ถ้าความหวังเนาะแล้วก็จะอัปเดตในตอนต่อไปเนาะถ้าว่ามีพี่น้องเพิ่นติดต่อมาเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบใจหลายเนาะพอที่ให้ข้อมูลแล้วก็โดยถ้าเพิ่นติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้รู้ปัจจุบันนี้เฮ็ดอาชีพหยัง
บ่มีอาชีพอยู่นำ
บ่มีหยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เอา
อ๋อ
ไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดข้าวนะ
แต่ลูกแต่หลานในเรือนนี่แหละ
อ้าวนาก็บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดหั้นแหละนาหั้นเราเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ อ๋อนะ
เฮ็ดบ่ได้
อ๋อเฮ็ดบ่ได้
นะ
หนักบ่ได้
โดยเดี๋ยวนี้มีลูกจักคนแล้วซะ
ลูกมีแต่ลูกเขาแล้วมาเอากับผัว
บ่มีแต่ลูกเมียมาเอาเมียของมาเอาบ่ได้อันนั้น
โอ้ อ๋อมาเอาเมียอาๆหาก็เอาใหม่บ่
10 ปลายปีแล้ว
เอา10 กว่าปีนี่แหละ
โอ้ โดยๆ
เมียเพิ่นตายแล้วเพิ่นมาเอา
เมียเก่าหั้นเมียแต่อยู่นำกันแต่กี้ตาย
อ๋อแล้วมาอันเอาอยู่พี่
เพิ่นนี่ผัวปะเพิ่นนี่
อ๋อโดยๆ
แล้วมาเอาเพิ่นนี้
อืม
นะ
ก็อยู่นำเมียนำลูกหั้น
โดยๆ
แล้วมาอยู่นำลูกเมียหั้นแหละอยู่ก็ได้
แหล้ว
โดยๆ
ในเรือนนี่ก็ได้อยู่กับเมีย
อ๋อ โดยๆเอาแล้วบัดนี้เงินใช้เงินจ่ายอิหยังเอามาแต่ไสบัดนี้
ลูก ก็ลูกหั้นแหละฝาก
ใช้ไปหั้นแหละ
เออลูก
มาให้
ทาง
โอ้ลูกไปหาเงินอยู่กรุงเทพบ่
ลูกไปหากรุงเทพแล้วก็ฝากมาเพราะว่าได้เอาลูกให้เขาเจ้านี่เด้ลูกหลาน
เก็บหั้นแหละ เออกับเขาหลวงเขาลายหั้น
อ๋อ
นี่แหละนี่เอาลูกผู้นี้เอาหมออัน
อาๆๆ
เออหากเฮ็ดยังเจ็บโซ่อยู่
ผู้น้อยนี้
อ๋อ
เด้อเรา
แล้วเขาฝากมาให้
อ๋อโดยๆ
เดือนหนึ่ง 3,000 4,000 นี่แหละเขาฝากมาให้ก็ได้เป็น
ฝากมาให้ก็
อืม
เดือน
โดย
มีตั้งแต่ฝากให้เลี้ยงลูกเขาหั้นแหละนะ
ฝากเลี้ยงลูกแล้วก็พอได้ใช้ได้จ่ายนำลูกเขา
อาๆ ใช้นำลูก
นะ
อ๋อ โดย
คันว่าลุงหั้นยังมีชีวิตอยู่ก็อยากให้เพิ่นโอ้ลมกับน้องหั้นแหละ เพราะว่าน้องหั้นเป็นห่วง
โดย
เฒ่าแล้ว พอได้เห็นหน้าเห็นตา
พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเฮือนของเพิ่นที่ว่าเป็นน้องชายเนาะ เพิ่นก็มาเอาเมียอยู่พี้ แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้เนาะ นี่ก็จะอยู่ติดกับบ้านเฮือนหลังที่เจอกับญาติเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ กะเพิ่นเห็นเฮือนข้างๆเนาะ ได้พบญาติในเมกา จากนั้นเพิ่นก็เลยให้ทิพย์เนาะ ช่วยตามหาญาติให้เพิ่นแหน่ ก็คือเป็นพี่ชายแท้ๆนั่นเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวัง เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทิพย์สามารถช่วยเพิ่นได้เนาะ ก็ฝากพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเมกา ก็ฝากกดแชร์ไปยังหมู่เพื่อนเนาะ ที่อาจจะรู้จักกับญาติของเพิ่น หรือว่าอาจจะบังเอิญไปพบเพิ่นโดยตรงเนาะ ก็ฝากพี่น้องแหน่เด้อ ก็ <laughs> อยากให้เพิ่นได้เจอกับญาติเนาะท่านผู้ชม ก็หวังว่าคลิปนี้ก็สิเป็นประโยชน์เนาะ ถ้าแบบช่วยให้เพิ่นได้เจอญาติแท้ๆของเพิ่นเนาะ ก็คลิปนี้ทิพย์ต้องไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย